งั้นเราต้องฝึกนะให้มีสตินะถ้าได้สติแล้วศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดขึ้นไม่ยากอะไร อยากจะให้เกิดศีลเนี่ย อาศัยสติรู้กิเลสไว้ นะกิเลสเนี่ยเป็นศัตรูเลยนะตัวร้ายตัวหยาบ แล้วก็ถ้ากิเลสหยาบๆเนี่ยปกติสู้ด้วยศีล นะวิธีการที่จะทำให้เกิดศีล แล้วเอาชนะกิเลสหยาบๆเนี่ยอาศัยสติแล้วจะชนะง่าย นะเวลากิเลสเกิดเนี่ยให้เรามีสติรู้ทัน ราคะเกิดให้เรารู้โทสะเกิดให้เรารู้ ความหลงเกิดขึ้นมาให้เรารู้ความฟุ้งซ่านหดหู่เกิดให้เรารู้ พอรู้บ่อยๆนะพอรู้ไปบ่อยๆ ต่อไปมันจะเดินปัญญาได้เลยนะ มันจะเดินปัญญาได้เลย มันจะเห็นว่าทุกอย่างชั่วคราวทุกอย่างมาเองไปเองนะ แล้วก็ศีลมันเกิดอัตโนมัตินะเพราะว่ากิเลสเนี่ยครอบงำจิตไม่ได้ พอกิเลสครอบงำจิตไม่ได้นะคนจะไม่ทำผิดศีล คนทำผิดศีลได้เพราะถูกกิเลสครอบงำ ใช่ไหม ตอนที่เราทำผิดศีลเนี่ยถูกกิเลสครอบงำไหม ตอนที่กำลังพูดเพ้อเจ้อเนี่ยจิตเป็นกุศลหรืออกุศล อกุศลนะความเพ้อเจ้อครอบงำจิตก็พูดไปเรื่อยๆเลยไม่ควรจะพูดก็พูดควรจะส่งการบ้านสั้นๆก็ส่งยาวอย่างนี้นะมีหลายประเภท บางคนพูดนะโอ้ยาวมากเลยฟังแล้วเวียนหัวนะถ้าเธอไม่พูดนะจะรู้เรื่องเยอะกว่านี้อีกนะ เนี่ยถ้าถูกกิเลสครอบงำงั้นถ้าเรามีสติรู้ทันกิเลสนะศีลมันมาเอง มันรักษาง่าย ศีลอย่างนี้เขาเรียกว่าอินทรียสังวรศีลนะ อินทรียสังวรศีลเป็นศีลที่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์นะกระทบอารมณ์แล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมาเรามีสติรู้ทันนะโลภโกรธหลงอะไรเกิดขึ้นเรารู้ทันนะจิตใจจะเป็นปกติ นะจิตใจจะเป็นปกติจิตใจจะเป็นธรรมชาติธรรมดาเนี่ยจิตใจมันมีศีลนะ ไม่ใช่ศีล5ศีล8ศีล227อะไรหรอก อันนั้นเป็นเรียกปาฏิโมกข์ศีลศีลเป็นข้อข้อศีลที่พวกเรานักปฏิบัติต้องใช้นะอินทรียสังวรศีลใช้ให้มากนะก็ฝึกตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วกิเลสเกิดนะรู้มีสติรู้ทันเข้าไป นะแล้วถ้าจะให้เกิดสมาธิทำยังไง ศัตรูของสมาธิคือนิวรณ์รู้จักนิวรณ์ไหมมี5ตัวนะกามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ ปฏิฆะนะ ความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มากระทบร่างกายเรานะ แล้วอะไรอีกอุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านความรำคาญใจ นะแล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยถีนมิทธะความเสื่องซึมนะ สิ่งเหล่านี้เป็นกิเลสระดับกลาง นะไม่เหมือนราคะโทสะโมหะเป็นกิเลสอย่างหยาบ นะนิวรณ์นี่เป็นกิเลสอย่างกลาง หัวโจกของมันจริงๆนะคือความฟุ้งซ่าน ถ้าไม่ฟุ้งซ่านมันก็ไม่รักถ้าไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่เกลียดนะถ้าไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่สงสัยถ้าไม่ฟุ้งซ่านมันจะไม่หดหู่ นะ เพราะงั้นตัวฟุ้งซ่านเนี่ยตัวแสบที่สุดเลย เราคอยรู้ทันเวลาจิตมันฟุ้งซ่าน จิตมันฟุ้งซ่านได้6ช่องทางนะฟุ้งไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดู6ช่องทางมันเหนื่อยเกินไปนะเอามันช่องเดียวก็พอแล้วนะไม่ใช่ช่อง1ช่อง2ช่อง4ช่อง7อะไรนะ เอาช่องเดียวมีช่องใจ จิตจะหนีไปทำงานทางใจเนี่ยส่วนใหญ่คือหนีไปคิด รู้จักหนีคิดไหม หนีคิดลักคิดขโมยคิดแอบไปคิดนะแล้วแต่ครูบาอาจารย์บางองค์เรียกไม่เหมือนกัน บางองค์ท่านเรียกลักคิดลักลอลิงนะไม่ใช่ลักรักลอเรือลอลิง นะแอบคิดขโมยคิดเนี่ย ใจเนี่ยแอบไปคิดได้ทั้งวันนะ ถ้าเราคอยรู้ทันใจที่ไหลไปคิด นะพอเรามีสติรู้ทันใจที่ไหลไปคิดนะ ใจที่ไหลไปคิดจะหยุดทันทีเลย เพราะมันเป็นกิเลสมันสู้สติไม่ได้ทันทีที่เกิดสตินะจิตจะตั้งมั่นอัตโนมัติเลยสมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะ บางคนบอกว่าทำสมาธิไม่เคยได้เลย นะก่อนที่จะมาเรียนกับหลวงพ่อเนี่ยถ้าทำได้ก็คือเป็นมิจฉาสมาธินั่งแล้วก็เคลิ้มเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวไป แต่ไอ้สมาธิที่ดีรู้เนื้อรู้ตัวอะไรเนี่ยทำไม่เคยได้เลย มาฟังหลวงพ่อเทศไปเรื่อยๆนะแล้วหัด มีสติฝึกสติไปเรื่อยๆนะ ทุกวันนี้เรารู้สึกไหมสมาธิพวกเราดีขึ้น ใครรู้สึกว่าสมาธิดีขึ้นมีไหมยกมือ บางคนมีเร็วกว่าเก่าไหม นี่คนจีนเขายังยกเลยแต่เขาจะยกช้าหน่อยเขาต้องรอฟัง คนแปลก่อนนะ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะ ถ้าเวลาหลวงพ่อพูดอะไรขำๆเนี่ยคนไทยจะหัวเราะก่อน เวลาหัวเราะเสร็จนะคนจีนจะหัวเราะตาม เพราะเขาเพิ่งแปลเสร็จนะ จะไม่เหมือนกัน เราเลยแยกกลุ่มได้นะตอนนี้กลุ่มคนจีนนั่งตรงนี้เอง เขาหัวเราะช้านะ เห็นไหมเพิ่งจะหัวเราะเห็นไหม รู้สึกไหมว่าทันทีที่พวกเราหัวเราะเนี่ยความรู้สึกของเรากับคนจีนกลุ่มนี้ต่างออกไปจากเดิมรู้สึกบ้างไหม ใครดูออกบ้าง มันมีความรู้สึกที่เป็นมิตรเกิดขึ้นรู้สึกไหม ทีแรกก็ต่างคนต่างอยู่ห่างเหินนะ พอเขาหัวเราะเราทีเราหัวเราะเขาอีกทีนะ รู้สึกเป็นพวกเดียวกันขึ้นมาแล้ว นะ คนจีนเลยไม่กล้าหัวเราะรอบนี้ <laughs> เห็นไหม เหมือนเสียงสะท้อนใช่ไหม นั่งฟังอยู่ที่วัดนะเข้าไปฟังเทศที่วัดอ่ะ คนไทยหัวเราะ คนจีนหัวเราะแล้วคนไทยก็หัวเราะคนจีนนะแล้วคนจีนก็หัวเราะคนไทยนะ มันเหมือนเอ็กโคนะ สะท้อนไปสะท้อนมานะ ฟังต่อ ถ้าเรามีสติรู้ทันนิวรณ์คือความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านส่วนใหญ่ก็คือจิตไหลไปคิดนะถ้ารู้นะสมาธิจะเกิด งั้นสมาธิจะไม่ใช่ของยากอีกต่อไปแล้ว นะเรารู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านนะไม่ใช่ห้ามจิตฟุ้งซ่านนะ ถ้าห้ามจิตฟุ้งซ่านเนี่ยทำไม่ได้เพราะจิตเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้เราแค่รู้ทันว่าเขาฟุ้งซ่านเขาก็เลิกฟุ้งซ่านไปเองสมาธิจะเกิดอัตโนมัติ